สบายดีพี่น้อง เมื่อนี้พอครัวข้าวครัวแต่เช้า
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังสู่กินเด้เนาะ
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเช้าๆพี่น้องวันนี้ เสนอเมนู ดาดสิ้นพี่น้อง
อืม
หรือว่าขัวสิ้นนั่นแหละเนาะดาดก็บ่ได้ใส่หยังหลายพี่น้องมีแต่เกลือแป้งนัวรสดีแล้วก็ หัวสิงไคร้ใบมะกรูด กระเทียม เท่านั้นแหละบ่ได้หลายหลายหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย ดาดสิ้น เอาบ่ได้สำลาเนาะพี่น้องเนาะ แบบพลอยๆ
สุกๆดิบๆสุกๆดิบๆบ่
เอาซุปเนี่ยก็ได้จังหน่อย
สุกครึ่งหนึ่ง
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยกึดด้วยสักก่อนจังหน่อยเนาะน้ำอย่างหน่อยอย่างหน่อย หอมพี่น้องหอมใบมะกรูด บ่ได้กินซีนมันก็เฮิงเติบเลยได้เนี่ย
อย่าเอาคำขาวคุยเด้สิ
โอ้ยคำเขาใหญ่ใช่เด้ <laughs> คุยจักบาทเด้พี่น้องเอ้ยหอมเด้ อันนี้แจ่วเพี้ยพี่น้อง แจ่วเพี้ยแจ่วเพี้ย เขาลวกเรียบร้อยเพี้ยก็ได้ ก้อยเจียวโอ้ยผักเขาเขากับผักเพี้ยพานบนพี่น้องเอ้ย แนวขมๆโลด เพี้ยพาน
ผักกับพี่อะเจียวกับพี่อะ
แม่นมีแต่แนวเพี้ยกับเพี้ย
หมักพี่อะลี่รอเลย ช่วยเร็ว
ช่าง ช่างโอ้ยคนกรุ๊บ น้องเอ้ย เนี่ย มีทั้งกระดูกกระเดี่ยวพี่น้องเอ้ยเครื่องในไตท้องอยู่ดีหมด แม่นบ่เสียงหยาจ้ะวะ
จากบอก
เขาแม่ลงจังหันพี่น้องเอ้ย ไปไปเพิ่นเนาะ น้ำก่อนจังหน่อยไปสด เพิ่นลงจังหัน เจอ ไป มาเด้อพี่น้อง กินซีนในรอบหลายมื้อพี่น้องเอ้ย เกือบเดือนแล้วปะจ๊ะ จะกินซีนไปเฮิงเลยได้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเขาห่อนๆเนาะ ใจเย็นๆเด้อย่าๆเอ้ย พอกินข้าวแล้วจะไปหากินยาลูกเอ้ย บอกควายไว้พี่น้องเอ้ยยันเป็น
ไหนไปนะ
นี่เนี่ย มา ยาย่ายาย่า เอฟซีก็สิว่ายาน้องน้อยคือบ่เห็นเพิ่นสิอ่าเพิ่นลงวัดพี่น้องเนาะลง อะยังจังหันเนาะบ้านเฮาเอิ้นลงจังหันแต่ว่าพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
พี่น้องฟังไทยเพิ่นจักสิเอิ้นว่าจังไดไปจังหันบ่ <laughs> เฮาก็เว้าเล่นว่านัวฮอร์โมนเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นจังไดเนาะ ไปจังหัน ถือจังหันมื้อนี้สองมื้อนี่แหละละวิทย์มื้อนี่ละ ฮะ
เพียผ่าน
เพียพานเฮาสดน้ำร้อนๆก่อน
เฮ้ยมันพลอยอะไรบ่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ บ่ได้ว่าหลายใจห่าง อืม ว่าสิชดร้อนๆอยู่มาเย็นไว้แท้ ไปละไฟเจ้าก็ได้อืมยอดมานะ เพียพานพี่น้องเอ้ย แม่ยายสอนว่ากินกับลาบซีนนี่ลืมยาแล้ววะมันแซ่บ ซีนข้วยหยาบซีน หยาบก็เป็นซีนพลอย แม่นของเพิ่นว่าอีบ่เนี่ยเว้ย หอมรู้จักบาท คุยเจียวเพีย
หอมเลย
หอมบ่ อืมเอาเขาเบิ่นหานี่หมดเลย ฝนกับบลึงครึ่งข้างมากมื้อเช้านี่ตอนตีสี่ พอหกโมงเจ็ดโมง หายหมด แดดออกมาเลยพี่น้องเลย คือควัน หมดหมดหมด อืมเป็นชิ้นพ่อยคือเพิ่นว่านี่เนาะ อ่าเถอะ เดี๋ยวขนาดนี้เลยผมอำล้ำ กรอบเนาะ ผักมันกรอบพี่น้องเอ้ย อืม เอาเงินสบายของเสือพี่น้อง ผักนั่งเลิศ ใบหูเสือหูแมว เอฟซีว่า คือบ่เห็น หนูน้อยไปโรงเรียนเนาะเพิ่นว่าบ่ทันได้เปิดเทอมบ่จังซั่นสิเพิ่นว่าได้เข้าพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้เปิดเทอม เอฟซีหลายผู้หลายคนเพิ่นก็ ยังบ่ฮู้เนาะ ว่าทางฝั่งลาวเฮานี่เพิ่นเปิดเทอม เดือน ใดฮอดเดือนใดเพิ่นเปิดในเดือนกันยาพี่น้องหรือคือหรือว่าเดือนเก้าเนาะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เดือนหนึ่งปิดเทอมเสียงปักเฮียนที่หนึ่ง แล้วก็พักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วก็เปิดต่ออีก แล้วก็มาปิดอีกที่กับพฤษภาพี่น้องเนาะซุ่มนักเรียนเล็กน้อยว่าซั่นซะสั้นประถม แต่สั้นมัธยมนี่ก็เพิ่นก็สิปิดซ่าแน่ คือช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้เซ็งครับน้องน้องดีแท็กก็ยังไปโรงเรียนอยู่
อืม
เห็นเพิ่นว่าเนี่ย บ่ทันได้เซ็งสงสัยมสี่ นักเรียนทางฝั่งลาวเพิ่นสิ
โอ้หมอสิมาหาอะไร
อืมมสี่แหละ ปีที่มามหาแล้วมก็
อืม
มีหอนมเจ็ดได้พี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะ ก็คือ แต่ประถมอนุบาลเนี่ย ฮอดปห้าถือว่าจบสั้นประถมมหนึ่งเป็นมัธยมบัดนี้มัธยม ตอนต้น ฮอดมสี่ แล้วก็เซ็ง สอบมัธยมขึ้นมัธยมตอนปลายบัดนี้มห้ามหกมเจ็ด แล้วก็เซ็งจบมเจ็ดก็ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย แต่ว่าขาน้อยน่ะบ่ได้ฮอดมหาวิทยาลัยยาลัยดอกพี่น้องเอ้ย ฮอดแต่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ <laughs> กรุงเทพ ไปกรุงเทพพี่น้องเอ้ย เรียนมาจบครับ จักปีจะไปกรุงเทพ ไปทำงานกรุงเทพ
ไปพายเสือ
ทับอิฐไหม
เฮ้ยนะปีไป
อืม เบอร์สิบเจ็ดก็ไปสิบแปดก็ไปสิบเก้าก็ไป แม่นอยู่แล้ว ไปทับอิฐนี่ไหม
เดี๋ยวปีไป
หืม
ปีไป
อันก็ได้ปีปลาย อายุคนนะแม่
แม่
ปีปลายไผพาจะไป
ก็ได้ว่าไปอยู่ ก็ได้ว่าไปอยู่กรุงเทพนั่นแหละเออปี
บ่ จะไปก็ทำแม่จะบ่ คือไปน้ำอ้ายบ่ปีปลาย อายุสิบเจ็ดบ่ อ๋อ หัวโน้หัวมวนพี่น้องเอ้ย คอยนะ ตอนไปนะจักปีพอ สงสัยสิบแปดปีครึ่งพี่น้อง แม่นเลยสิบแปดปีครึ่ง แม่นหอสิบเก้า ไปกรุงเทพทำอีทำออก อยากไป ย้อน นี่แหละพี่น้องเอ้ยย้อนเงินคำก็หายากแหละทั้งบ้านเฮาเนาะงานการงานก็บ่มีเด้ตะกี้สมัยตะกี้ ตั้งแต่สิบกว่าปีขึ้นหลังบ่ได้มีเด้โรงจักรโรงงาน แถวลาวเฮาบ่ได้มีบ่ได้ยินไผนะว่าไปทำงานอยู่ลาว
มันจะไปไทยเบิดบ่
อือ นี่จะไปไทย นี่ก็ต้องผู้มีระดับตะกี้นะ การศึกษาสูง ระดับมหาวิทยาลัยวิทยาลัย มีอยู่พอได้เฮ็ดตะกี้ แต่ทุกมื้อนี้ จบสูงก็หางานยากแล้ว อยู่ลาวเฮา ของงานดินบล็อกดินจี้นี่ก็บ่มีตะกี้อยู่บ้าน ไปตัดอ้อยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อายุสิบหกปี ตัดอ้อย ไปสองปีสามปี
มันระบาดบ่
ตัดเมา เมาเป็นตันเนี่ย ทั่วตันละร้อยเศร้า กับข้าวซื้อเอง ให้มันเศร้าใครก็ลูกซีซีไปซื้อ ไปเด็กซื้อกับเขาอยู่ใคร ตื่นมาเงินไป หนาว ยามหนาวเนาะ
ก็เดาลุงซีไปผู้เดียว
อ๋อบางทีไปผู้เดียวก็ได้ดอกเดี๋ยวมาบ่ถือ เอาแล้วกินฮอดเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวไทยบ้านจักเป็นยังไงบ่เห็นติดต่อมาเลย เฟซเพิ่นก็คือบ่เห็น นะโทรไปก็บ่ติดต้องใช้เช่าลิ้นมาจากยันลิ้นเฟซใหม่ เคยไทยบ้าน เจ้ามีลูกหน่อยอยู่จ้ะ
ไปอยู่เฮิงเนาะ
อืมมีอยู่เฮิง ปีปลายเลยเนาะลงเที่ยว ไปเลี้ยงงัว
บ่มักบ่มัก
ไป เนาะกินคือกัน แซ่บ ที่มือเขาเรียกกินนะ โอ้ โอ้ยุง อืม ยุงพี่น้องเอ้ย แต่เว้นก็มียุง ตอนบ่ายว่านคือสิตกเนาะ บัดผลสุดท้ายก็บ่ตกพี่น้องไอ้คืนนี้นะ มื้อเช้าอีก พาห้องครึ่งครึ่งข้างมาโอ้ยปิดโทรศัพท์ก่อนวะ พาห้องพาห้อง ปิดโทรศัพท์แล้วจากไปไสเบิด ผลก็ได้
ตกลงตกทางอื่นเนาะ
อืม บ้านเฮาสองสามเมตรพี่น้องเอ้ย นับกับครู ผลปีนี้เป็นจังซี่ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลำลาไปเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี สุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ให้กำลังใจที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้สบายดี